คุณน้องยกใส่หัว และแฟนเอ๋ยแฟน ไกลหรือไกลทุกทิศทั่วเคยเชียร์ซอยได้คอยหน ซึ่งหัวใจบ่ไหลคุณ ได้เติมบุญ
ยาย ยาย บ้านนี้เขาบ่ให้เต้นหน้าฮ้านวะ บ้านนี้เขาบ่ให้เต้นหน้าฮ้าน ลุกบ่ได้เลยวะ เนาะ
เต้นตั๊ว
เขาบ่ให้เต้นเนี่ย เขาตำรวจ
เออ แม่นอยู่ ขอไปเต้นตั๊ว
จากใจของหมอลำคนหนึ่ง ฝากกลอนเสียงนี้มาแทนใจ ความรู้สึกส่วนหนึ่งจากหัวใจ เสียงนี้แทนไปมอบไว้ช่วยคอยบอกเตือน เป็นเพื่อนยามที่แฟนมองมน ข้างบนอยากให้กำลังใจ ยังเป็นห่วง ยังไม่หายห่างไป ขอฝากเสียงนี้แทนใจมอบไว้เพื่อเตือนความจำ ฟ้อนได้ลำ ขอบคุณมาตั้งแต่น้ำหนูน้ำตรง ฟ้อนได้ลำ ขอบคุณมาตั้งแต่น้ำหนูน้ำตรง น้ำใจห้อยผูกมันยังมันบ่ถอย เป็นน้องน้อยที่ยังคอยให้กิน ศิลปินนักบอลแข่งแข่ง แฟนแฟนใจจะได้มาปล่อยฟังเสียงอ่อนมาโลกของแฟน หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดไม่ลืมบุญคุณ หากแฟนถามอยากให้กำลังใจ จะสู้ทนฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย หากแฟนเมตตาจะมาไม่ลาไกล สู้จะได้หัวใจตั้งปานบันโด คำขอแรงใจแฟนหนส่ง ชื่อเสียงนั้นดูยังคงรักแฟนแน่นอน ไม่ลืมน้ำใจเคยให้มาลัยอ้อมกอด ตั้งฝันมันขอจะรอตั้งตาตา เอาใจย้ำใจแฟนจำ เอาใจย้ำใจแฟนจำ เอาเสียงลำเป็นเพื่อน ไกลหรือไกลขอให้รับรู้ ยังผูกพันก็แฟนทุก มันก็เดียวเสียงกันไป ทุกยามใดมีคนมาแทน เอาเสียงลำแคนมาเป็นเพื่อน มาหมอลำจากเมืองร้อยเอ็ดครับ จักรพันธ์ลำเพลิน กราบสวัสดีพี่น้อง พี่น้องทุกๆ ท่านเด้อ ขอเสียงคนมักม่วนเด้อ ขอบคุณกำลังใจเด้อ ขอบคุณอีแม่เด้อ สวัสดีปีใหม่นะเด้อแม่เด้อ ยามเย็นๆ ตะเว็นกำลังร้อนร้อน นกกาตาปอนอยู่นกคู่เคียง